ไทยย้ำเสียงแห่งเอเชีย การลงทุนในนักกีฬาเยาวชนคุ้มค่าหรือเปล่า เขียนเมื่อ 29 ตุลาคม 2568 21:09 น.อัปเดตล่าสุด 29 ตุลาคม 2568 21:09 น.นักกีฬาเยาวชนไทยกำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมครั้งที่ 3 ที่ประเทศบาห์เรนทัพไทยได้ขึ้นถึงแถวหน้าของตารางเหรียญรวม และยึดอันดับหนึ่งของอาเซียนไว้ได้อย่างงดงามด้วยผลงาน 13 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง ข้อมูลถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2568 แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนยังคงถามตัวเองว่าการลงทุนในนักกีฬาเยาวชนคุ้มค่าหรือเปล่า ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.ให้กำลังใจนักกีฬาเยาวชนไทยอย่างมาก โดยการยืนยันว่ากกท.พร้อมสนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาเยาวชนอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นว่าจะสามารถต่อยอดไปสู่การแข่งขันรายการอื่นๆได้อีกมากมาย ด้วยการพัฒนาที่ถูกทางและต่อเนื่อง ผลงานของนักกีฬาเยาวชนไทยในกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งนี้ถือว่าน่าพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราอยู่ในหัวแถวของตารางเหรียญรางวัลรวม และเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ดร.ก้องศักดิ์กล่าว แต่คำถามที่น่าสนใจคือจะมีการลงทุนต่อเนื่อง ในนักกีฬาเหล่านี้ หลังจากการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่า และวิธีการพัฒนานักกีฬาเยาวชนให้สามารถแข่งขันได้ในระดับโลกอย่างยั่งยืนจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้ยังมีผลงานที่โดดเด่นจากหลายชนิดกีฬาเช่นเทคบอลที่คว้าเหรียญทอง 4 เหรียญมวยไทย 4 เหรียญทอง และเทควันโดทั้งประเภทต่อสู้ และท่ารำได้ 3 เหรียญทองกรีฑาและอีสปอร์ตคว้ามาได้กีฬาละ 1 เหรียญทอง โดยเฉพาะกรีฑาธนกรแดงมณีที่ได้เหรียญทองกระโดดค้ำชายทำได้ 5.00 เมตร เป็นสถิติใหม่ของการแข่งขัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนได้ว่าการพัฒนานักกีฬาระดับเยาวชนมาถูกทางแต่เราจะต้องติดตามดูว่าการพัฒนานี้จะสามารถนำไปสู่การแข่งขันระดับโลกได้หรือเปล่า และวิธีการสนับสนุนนักกีฬาเยาวชนให้พวกเขาสามารถฝึกฝนและพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืนจะเป็นอย่างไร สุดท้ายยังมีคำถามน่าสนใจอีกหนึ่งข้อคือการลงทุนในนักกีฬาเยาวชน ควรมีการคัดเลือกที่เข้มงวด หรือเปิดโอกาสให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้